อยากอยากตุยจู๋ใหญ่ต้องทำไงครับ
อยากอยากอะไรนะ
อยากจู๋ใหญ่ครับ
อ๋อโอเค น้องน้องน้องอยากจู๋ใหญ่กระทันหันไหม อยากแบบรวดเร็วหรือแบบช้าๆ
อยากตอนนี้เลยครับ
ได้เลย เดี๋ยวน้องไปดูว่าเพื่อนคนไหนใหญ่ตัดของมันออกมาใส่ของเราแทน นะครับนั่นวิธีแรกนะ วิธีที่สองตายแล้วเกิดใหม่ ส่วนวิธีที่สามใหญ่ขึ้นช้าๆเอาไหม เอาไหม ฝั่งหญิงก็ถามว่าไงนะทำไมนมจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมไอ้ผู้ชายก็ทำไงจูจะใหญ่ขึ้นเหตุผลเดียวกันนะน้องฮอร์โมนที่ทำให้จูใหญ่เนี่ยมันหลั่งมาตอนกลางคืนขณะเรานอนหลับสนิทในความมืดเพราะฉะนั้นถ้าเธอเรียนรู้ที่จะนอนให้หลับสนิทก่อนเที่ยงคืนปิดไฟนอนหลับให้สนิทฮอร์โมนจะสร้างดีเมื่อฮอร์โมนสร้างดีตอนเช้าน้องมันจะตื่นไหมลูก ตื่นไหม เวลามันตื่นมาอย่าลืมนวดมันด้วยเลือดไหลเวียนดีมันก็จะขยายใหญ่ไปเรื่อยๆนะ ส่วนก็ต้องมีคำถามต่อเพราะถามต่อถ้านวดแล้วมันเกิดอารมณ์ทำยังไง นวดแล้วเกิดอารมณ์ก็ทำต่อให้ประสบความสำเร็จต่อไป